มีใครเคยเจอแบบเราไหมคะวัวชาโรเล่เป็นวัวแม่สาวลูกแรก แต่ว่าเราเคยเห็นวัวเพื่อนบ้านแล้วก็วัวคอกอื่นหลายๆคอกเป็นชาโรเล่เหมือนกันชาโรเล่เขาจะเป็นวัวเป็นสัตว์ที่ว่าเขาจะหวงลูกมากเลยยิ่งเป็นแม่สาวลูกแรกเขาจะยิ่งหวงมากการที่เราจะเข้าไปใกล้ลูกเขาเราก็ต้องระวังถึงเราจะเป็นเจ้าของที่มีความคุ้นเคยเราก็ยิ่งต้องระวังเหมือนเดิมเพราะว่าชาโรเล่จะหวงลูกมาก การที่เราจะเข้าหาชาโรเล่หาแม่และหาลูกเราจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่าได้ประมาทกับวัวพวกนี้เพราะว่าวัวพวกนี้บางทีพอชนก็จะชนเลยเพราะว่าเกิดความหวงลูกขึ้นมา ก็ให้ระมัดระวังกันนิดนึงเนาะหลังคลอด 2-4 ชั่วโมงเราจะคอยสังเกตดูรกวัวนะคะว่ารกวัวจะออกจากจิ๋มของแม่วัวไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นกับตาเองว่า รกของแม่วัวได้ออกมาแล้วซึ่งไม่ได้ตกค้างอยู่ในท้องจริงๆเพราะว่าการที่รกตกค้างอยู่ในท้องก็ทำให้อันตรายเหมือนกันนะคะก็ให้เฝ้าระวังนิดนึงเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ หลังจากที่วัวได้คลอดแล้ว1วันนะคะเราจะให้วัวกินยาสตรีเป็นภาคแบบนี้นะคะเป็นภาคก็ได้เบโลก็ได้เป็นยาสตรีของคนเพื่อที่จะให้ช่วยเร่งขับรกออกเนาะ วัวหลังคลอดพวกชาโรเล่พวกเลือดสูงๆพวกนี้จำเป็นมากนะคะที่ว่าจะต้องฉีดยาหมอยาต้องถึงหลังคลอดจำเป็นมากที่จะต้องให้หมอมาฉีดยาเพราะว่ายาหมอจะครบกว่าแล้วก็ดีกว่า ยาหมอจะมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆอีกมากมายที่วัวหลังคลอดต้องการ จะขับรกออกแล้วก็จะบำรุงมดลูกของแม่วัวก็หมอจะมียาพวกนี้ครบนะคะเพื่อที่ว่า มดลูกของน้องวัวจะสะอาดแล้วก็จะได้ทำการสืบพันธุ์ในครั้งต่อไปจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็ วัวพวกนี้จำเป็นที่จะต้องดูแลและใส่ใจมากกว่าวัวพันธุ์อื่นๆนิดนึงเนาะ บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ